สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาอัปเดตเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้มีทั้งอก 40 บวก 50 บวกเลยนะคะพี่ๆ ราคาตัวละ 100 บาท พี่ๆรับ 2 ตัวขึ้นไปหนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่รับชมหนูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิป พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ถ้า add LINE ไม่เป็นหรือทักไม่เป็นพี่ๆสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะ หรือ 2 อย่างนี้พี่ๆยังทำไม่เป็น หนูทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะพี่ๆกดจิ้มลิงก์เข้ามาแล้ว ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 เป็นงานกระดุมหน้าคอปก นี่เห็นไหมใส่ออกมาแล้วจะอยู่ทรงประมาณนี้เนาะพี่ๆผ้าดีมากๆตัวนี้แบบ เป็นสีเขียวเข้มๆเลยงานกระเป๋าด้านหน้านะพี่ๆนี่ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ พี่ๆชอบตัวไหนพี่ๆแคปภาพทักมาสอบถามเลยนะ ทักไม่เป็นก็โทร โทรไม่เป็นก็จิ้มลิงก์ค่ะ ง่ายๆเลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 สีพื้นเป็นสีขาวครีม ตัดกับสีเทาใช่ไหมน่าจะเป็นสีเทานั่นแหละ ด้านหลังค่ะ อกได้ 46 เลยนะนี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 เป็นสีชมพูหวานมากพี่ๆหวานแบบละมุนละมุนหวานแบบนุ่มๆ พี่ๆนึกถึงชานมเนาะเขาเรียกชานมไหม ชานมเย็นน่ะพี่ๆที่เป็นสีชมพูใช่ไหม ใช่ไหมคะ อันสีส้มเขาจะเป็นสีส้มโอ้อันสีส้มเขาจะเป็นสีส้มนั่นแหละถูกแล้ว อันสีส้มเขาจะเรียกว่าชาเย็นใช่ไหมชาไทยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าชานมค่ะ สีชานมเลยพี่ๆ สวยมากๆเลย งานดีมากๆ ถ้าไม่เป็นคนคัดเองกับมือหนูคิดว่าเป็นงานป้ายงานมือหนึ่งเลยนะพี่ๆ เพราะว่าเนื้อผ้าเขาดีสุดๆเลย ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ทรงคล้ายๆกับตัวแรกนะพี่ๆ แต่ด้านในตัวนี้เขามีแบบขนนุ่มๆ อุ่นๆ ให้อ่ะเนี่ย นี่เห็นไหม โชว์ไปเลย ให้เห็นด้านในชัดๆ พี่ๆ จะได้แบบรับไปแล้วไม่ผิดหวัง ไม่ตรงปกอะไรแบบนี้ไม่เคยมีค่ะพี่ๆ มีแต่บอกว่าสวยมาก ผ้าดีมาก เปิดถุงปุ๊บหอมมากมีแต่คำแบบนี้เลยพี่ๆ จริงๆ ค่ะ ไม่ได้โกหกเลยนะ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ พี่ๆ ท่านไหนที่อยู่แถวอำเภอเสริงสาง เขตอำเภอเสริงสาง หรือว่าในอำเภอเสริงสางเลย สามารถแวะเข้ามารับชมที่ร้านได้เลยนะคะ มีสินค้ามากมายให้พี่ๆ ได้เลือกชมเลยนะ ราคาไม่แพงพี่ๆเริ่มต้นตัวละ40 บาทเอง จริงๆค่ะ ขายถูกขายดีมีที่นี่ค่ะ มีห้องแอร์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆมาแบบขี่รถตากแดดมาร้อนๆเปิดแอร์ให้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะร้อน ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย ตัวนี้อกได้ 44 นะ เป็นสีน้ำตาลเข้มสเวตเตอร์ตัวนี้อก 44 เป็นสีน้ำตาลเข้มไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ขออภัยค่ะ อก 42 ค่ะ ขี้โม้เยอะเมื่อกี้ลืมเลย <laughs> พูดเพลินไปหน่อยพี่ๆขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ด้านในตัวนี้ก็เป็นอุ่นๆเหมือนกันนะพี่ๆนี่ พี่ๆท่านไหนที่มองหาเสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ หรือจะซื้อไปใส่เอง หรือจะซื้อไปให้คุณแฟน คุณลูกคุณหลานอะไรแบบนี้เนาะมาค่ะ มีหลายอกหลายไซส์เลย พี่ๆใส่ไซส์ไหน แจ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามันมีเยอะจะวนอัปเดตไปเรื่อยๆนะพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะคะ ได้แน่นอนค่ะ เพราะมีแต่ตัวสวยๆหนูจะบอกว่าหนูได้ไปหลายตัวแล้ว เงินเดือนเดือนนี้ เหลือไม่เต็มเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ นี่ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีเทาพื้น อกได้ 40 ไหนดูด้านในสิอ้าวด้านในตัวนี้ไม่ได้บุขนนะไปพี่ นี่ ด้านในตัวนี้ไม่ได้บุขนนะคะ เป็นสีเทาพื้นๆเลยนี่ อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นสีกรม สีกรมพื้นไม่มีลวดลายทางด้านหน้าและด้านหลัง เป็นผ้าเหมือนตัวสีเทาเมื่อกี้เลยค่ะ ไม่มีบุขนด้านในนะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นงานสเวตเตอร์ที่แบบดูใหม่ ดูสวยและยังดูแพงมากๆเลยนะพี่ๆ ไปซื้อใหม่มือหนึ่งเนื้อผ้าแบบนี้หนูคิดว่าประมาณ 200-300 อ่ะ จริงๆค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อุ้ยตัวนี้นุ่มมือมากๆ ตัวนี้จะเป็นแบบสีชมพูนูด เอ๊ะสีอะไรนะ ประมาณนั้นแหละค่ะพี่ๆ สีจริงสวยมาก ด้านในบุขนอุ่นๆเลยนะ นี่พี่ๆท่านไหนที่แบบเป็นคนขี้หนาวอยากใส่นอน เสื้อสเวตเตอร์พวกนี้ใส่นอนใส่สบายเลยนะพี่ๆกำลังอุ่นกำลังพอดีเลย หนาวมาก ปีนี้หนาวจริง <laughs> หน้าหนาวแบบทำถึงสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ มีฮูดให้อกได้ 46 งานกระเป๋าด้านหน้าเป็นสีดำพื้นนะนี่ เป็นงานสเวตเตอร์นะ ใส่แบบนี้ ใส่ประมาณนี้ค่ะพี่ๆ ใส่แล้วจะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ อกได้ 46 นะคะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ชอบตัวไหนก็แคปมา แคปไม่เป็นโทรมาค่ะ โทรไม่เป็นก็ ให้ลูกๆหลานๆ ทักเข้ามาสอบถามให้ได้เลยนะคะ ตัวต่อไปอุ้ยสีน้ำตาลตัวนี้สวยมากๆเลย ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้จะมีบุขนด้านในแต่ว่าไม่บุขนแบบหนามากนะกำลังพอดีกำลังพอใส่เลยพี่ๆ ใส่กำลังอุ่น อกได้ 42 นะคะ นี่มีงานกระเป๋าด้านหน้าสีน้ำตาลตัวนี้สวยมาก งานจริงคือสวยเลิศเลยนะคะพี่ๆ อกได้ 42 ค่ะ นี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ด้านในบุขนเหมือนกันนี่ ก็ไม่เยอะมาก แต่ก็มีขนน่ะ ก็มีขนอ่ะ <laughs> อกได้ 40 นะคะ นี่ ด้านหน้า ด้านหลังนะ เสื้อแบบทรงสเวตเตอร์สีพื้นมันมีแบบ detail กัน เล่น คล้ายกันหลายตัวนะพี่ๆ แคปภาพให้ถูกนะ ถ้าน้องทีมงานส่งภาพไปให้พี่ๆผิด พี่ๆสามารถทักท้วงได้เลยนะคะ บางครั้งแบบมันเยอะอะเนาะพี่ๆต้องเข้าใจนิดนึงแล้วหนูต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้เลยค่ะ บางทีทำงานจนแบบระบบรวนทำงานไม่ตอบสนองอะพี่ๆ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เป็นสีเทาพื้นเลยนี่ เป็นสีเทาพื้นๆด้านในก็เป็นแบบขนบางๆ ไม่หนามาก ใส่กำลังพอดีกำลังอุ่นเลยค่ะนี่ อกได้ 46 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นงานซิปหน้า อกได้ 40 เป็นงานซิปหน้า ตัวนี้เหมาะสำหรับใส่คลุม ขี่รถ กันแดดแบบนี้เหมาะสุดๆเลยพี่ๆ เพราะว่าตัวนี้ผ้าจะบางนิดนึงนะ ออกแนวแบบ สวยๆเนี่ยเห็นไหมลายด้านหน้า พี่ๆลายเขาสวยมากเลยนะ งานตัวนี้ สวยมาก สวยจริง ใส่ขี่รถค่ะ ใส่แบบไม่ต้องปิดซิปด้านหน้า ใส่แบบหนูใส่แบบนี้ได้เลย สวยมากเลยค่ะ งานซิปมันใส่ได้หลายรูปแบบเนาะตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อกได้ 46 เป็นงานปักด้านหน้า วันนี้ไม่เช็คงานแบรนด์ให้นะคะ พี่ๆลองไป search หาแคปภาพแล้วไปเช็คเอาในเว็บไซต์เช็คเองได้เลยนะคะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ งานด้านหน้า ด้านหลังตัวนี้เป็นงานปักแล้วเขาเรียกอะไรอะแบบเนี้ย นุ่มๆอุ่นๆนะพี่ๆคล้ายๆเสื้อแบบ เขาเรียกว่าเสื้อข
ติ
องอะไรนะ
ตีดางฟองน้ำอะไรสักอย่างนี่
ใช่พี่ๆตรงนี้มันนุ่มนะเหมือนใส่ฟองน้ำด้านในอ่ะ เนี่ยมันนุ่มๆอ่ะหนูเรียกไม่ถูกหรอกแต่ว่าใส่แล้วออกมาแล้วดูสวยเลยนะทรงผ้าสวยมากทรงเสื้อสวย ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ สี ดำพื้น สีดำพื้นตัวนี้อกได้ 42 นะคะ มีฮูดให้ด้วย มีกระเป๋าด้านหน้าให้ค่ะ ด้านหลังไม่มีลวดลายเลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ ว้าว ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน เนื้อผ้าอุ่นมากเลยอะ นี่เห็นไหม ด้านในบุเป็นขนนะคะนี่ ด้านในบุเป็นขนนะ มีพี่ๆหลังบ้านเซลมา บอกว่าหนู <laughs> บอกว่าหนูพูดประมาณแบบว่า ตัวไหนไม่นุ่มหนูก็บอกนุ่ม ตัวไหนนุ่มหนูก็บอกนุ่มหนูอยากขาย หนูอยากขายจริงๆนะพี่ๆซื้อหนูเถอะสัก2ตัว3ตัวคนละ3ตัวหนูก็ดีใจแล้วนะเนี่ย ตัวละ100 บาทเนี่ย ตัวนี้อกได้ 48 นะคะ ขอบพระคุณที่พี่ๆเข้ามารับชมกันนะคะ แล้วเข้ามาแบบซื้อเข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปอะไรแบบนี้ ถ้าไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้ตอบ พี่ๆท่านไหน หรือล่าช้าเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆลูกค้าเยอะมากจริงๆค่ะรันตามคิวไปเลยนะ ไล่ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นด้านบนสุดเลยนะคะพี่ๆช้านิดนึงขออภัยด้วยค่ะตัวนี้อกได้40นะคะอกได้40ค่ะว้าวตัวนี้ตัวยาวมากเลย อุ้ยคุมก้นหนูเลยพี่ๆใส่แล้วแบบคุมก้นแบบนี้เลย ตัวนี้ผ้าจะบางนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับใส่นอนพี่ๆเหมาะสำหรับใส่นอนมากๆใส่แบบปิดหูแล้วนอนไปเลยคุมโปงไปเลยก็ได้อุ้ยคุมโปงใช่ปะ คุมหัวพี่ๆเอาผ้าเขาเรียกว่าอะไรผ้าห่มคุมตัวเรา อกได้40นะคะ ตัวนี้ตัวต่อไปตัวนี้อกได้40ค่ะสีดำตัวนี้อกได้40เป็นงานสเวตเตอร์ด้านหน้าไม่มีลวดลายนะ ด้านหลังมีลวดลายนะคะน้องเป็นลายสกรีนด้านหลังนะคะพี่ๆอกได้40ค่ะนี่ ใส่ไปทำงานก็ดูสวยนะเป็นงานสเวตเตอร์แบบนี้ใส่ไปทำงานดูสวยมากเลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้46ค่ะตัวนี้จะเป็นแบบ ฟ้าครามเหรอเขาเรียกสีอะไรนะ หนูก็เรียกไม่ถูกแต่สีจริงน้องสวยมากๆเลยนะพี่ๆอ้าวมันก็สีเดียวกับตัวที่หนูใส่นี่ เขาเรียกสีอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นสีฟ้าครามก็ได้นะเนาะ อ่ะถ้าฟ้าครามก็ฟ้าครามค่ะ ผ้าคอตตอน 100% อ่ะโชว์นิดนึงก็ได้ นี่ คอตตอน 100% เลยนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะแต่ว่าหนูพูดถูกแหละอกได้46ค่ะตัวต่อไปตัวนี้อกได้42ค่ะตัวนี้อกได้42ผ้านุ่มผ้ายืดแต่ผ้าบางนิดนึงเหมาะสำหรับใส่นอนเหมือนกันค่ะพี่ๆตัวนี้เหมาะสำหรับใส่นอนเลยถ้าใส่คลุมกันหนาวออกมานอกบ้านอาจจะเย็นนิดนึงนะถ้าพื้นที่ตรงไหนที่อากาศเย็นๆนะคะอาจจะเย็นค่ะเพราะว่าผ้าน้องบาง เหมาะสำหรับใส่นอนเลยตัวนี้แต่ผ้าดีเนาะผ้านุ่มทุกตัวเลยนะพี่ๆก็อย่างที่บอกแหละค่ะตัวไหนไม่นุ่มก็บอกนุ่ม ตัวนี้อกได้40ค่ะ ตัวนี้อกได้40อุ๊ย น้องเป็นงานกระดุมนะคะ กระดุม ด้านหน้า ด้านหลังไม่มีกระดุมไม่มีตกแต่งอะไรนอกจากลายของผ้านะคะ อกได้40ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้อกได้40ค่ะ ผ้านุ่มมากๆเลยนะพี่ๆตัวนี้ เหมือนเสื้อ2ตัวใช่ไหม ไม่ใช่ เขาแต่งมาแบบนี้ เป็นเสื้อตัวเดียวนะคะ ที่เขาแบบแต่งลาย เห็นไหมนี่ ด้านใน เขาแต่งเป็นคอปกด้านในมานี่เขาเย็บมาแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ อ่ะ ด้านหลัง งานด้านหลัง ตัวนี้อกได้40นะ ซื้อไปฝากคุณพ่อใส่น่าจะใส่ดูดีเนาะ คุณพ่อใส่ ดูดี คุณตาคุณยายซื้อไปเป็นของฝากอะไรแบบนี้นะพี่ๆ แค่เห็นลูกๆหลานๆซื้อของไปให้หรือว่ากลับไปหาท่านท่านก็ดีใจแล้วนะ เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วถ้าพี่ๆท่านไหนที่หาของขวัญยังไม่มีติดไม้ติดมือกลับบ้านอะไรแบบนี้มาค่ะ ตัวละ100 บาทไม่แพงเพราะว่าช่วงปีใหม่หนูคิดว่าน่าจะหนาวกว่านี้อีก ตัวนี้อกได้40ค่ะ ขออัปเดตรัวๆเลยนะพี่ๆต่อไปนี้อ่ะตัวนี้อกได้40ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้46ค่ะพี่ๆอกได้46งานด้านหน้านะคะ เป็นด้านบนเป็นสีดำพื้นชายเสื้อจะแต่งเป็นสีขาว ออกแนวแบบเสื้อ2ตัวเนาะแต่แบบหุ้ยเท่มากเลยอะอกได้46นะคะนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้40ค่ะ เป็นสี แดง แดงอมชมพูนะ ตัวนี้อกได้40เป็น สีพื้นๆไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ตัวนี้อกได้42ค่ะ อุ๊ยตัวนี้ผ้าอุ่นและนุ่มมากพี่ๆบอกเลยตรงนี้ว่าผ้าอุ่นและนุ่มมาก ด้านในน้องบุขนบุแบบ อุ่นๆนะพี่ๆเนื้อสัมผัสคือดีมาก ถ้าติดป้ายหนูคิดว่างานมือหนึ่งเลยนะ เพราะว่าผ้าไม่มีตำหนิ ไม่ได้อะไรตรงไหนเลย ดูดีอูสวยมาก ทรงก็สวยตัวนี้อกได้42ค่ะ ว่าจะไม่พูดเยอะก็พูดเยอะเหมือนเดิม <laughs> ตัวนี้อกได้48ค่ะ ตัวนี้อกได้48เป็นงานสเวตเตอร์มีฮูดนะคะ ไม่มีกระเป๋าด้านหน้า เป็นสีดำพื้นทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อกได้48ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้42ค่ะ อกได้42เป็นสี นั่นแหละ บอกไม่ถูก เหมือนในกล้องเลยค่ะ สีไม่ได้ผิดเพี้ยนเลย ที่แขนเป็นงานปักรูปดอกไม้นะเนี่ย ซื้อไปฝากแม่ๆใส่สวยเลยพี่ๆใส่กำลังสวยเลยนะ คุณแม่ใส่กำลังสวยเลยแบบนี้ อกได้42นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้40ค่ะ เป็นงานสเวตเตอร์สีดำตัวนี้ผ้าจะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ด้านในไม่ได้บุขนแต่ว่าผ้าจะมีน้ำหนักนะ ตัวนี้อกได้46อ่ะขออภัยค่ะ อกได้40ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อุ๊ย ตัวนี้ก็นุ่มๆ อุ่นๆ เหมือนตัวก่อนหน้านี้เลยพี่ๆ เสื้อทรงนี้เขาจะบุขนด้านในมานะ นี่เห็นไหม ใส่แบบกำลังอุ่นเลยนะคะ อุณหภูมิ 10 14 12 13 อ่ะ 14 13 12 แบบนี้ เอาอยู่ค่ะ อุ่นแน่นอนนี่ เป็นสีเทาเข้มด้วยอกได้ 46 ค่ะ สีเรียบหรูผู้ดีมากเลยอะผ้าดีสุดๆเลย ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะงานเป็นงานพื้นๆเลยสีดำไม่มีลวดลาย ทางด้านหน้าและด้านหลังนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ อุ้ยตัวนี้งานจริงก็สวยนะ ตัวนี้งานจริงก็สวยค่ะ งานด้านหน้าเป็นงานสกรีนมีฮูดมีกระเป๋าด้านหน้าให้ อ้าว ด้านหลังค่ะ ตัวนี้อกได้ เท่าไหร่นะ <laughs> อกได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้จะไม่เป็นแบบไม่ถึงคอเต่าเนาะพี่ๆเขาเรียกแบบมีคุมมานิดนึง อ่ะ งานกระเป๋าด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ไม่มีลวดลายเลย ตัวนี้เป็นสีเทาอ่อน อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ งานสเวตเตอร์มีฮูดด้านหน้า มีกระเป๋าด้านหน้าตรงนี้เป็นงานสกรีนรูปหัวใจสีแดง แคปด้านหน้านะคะ อย่าแคปด้านหลังเพราะว่าสีดำพื้นด้านหลังมีหลายตัวเลย ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ บอกแล้วว่าผ้างานแบบนี้คือแบบสวย แล้วผ้าด้านในอุ่นๆ นุ่มๆ เลยนะพี่ๆ สีตัวนี้สวยมากๆเลย นี่เป็นสีโอรสนะพี่ๆ อกได้ 48 ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังอุ้ยผ้าดีสุดๆเลยอะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นสีเทา เทากลางๆ ตัวนี้อกได้ 44 ด้านในเป็นเหมือนสำลีอะนุ่มๆเลยนะ อกได้ 44 ค่ะ อุ้ยตัวนี้ใหม่มาก ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เนี่ย งานแบบนี้มีเยอะ แล้วสวยมากนะพี่ๆ จะบอกว่ารับไปไม่ผิดหวัง เชื่อหนูใส่ออกมาแล้วดูดี ถ้าพี่ๆ คนไหนนึกภาพไม่ออกวันหลังเดี๋ยวหนูใส่มารีวิวให้นะ ใส่มารีวิวให้พี่ๆ ได้ดูเลย ว่าทรงน้องจะสวยขนาดไหน อกได้ 46 ค่ะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะอะ40 เท่าไหร่อะพี่ใหม่วัดใหม่ดิ มีทั้ง 46 40 เลย พูดไม่ถูกเลย ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 42 นะคะ อกได้ 42 อุ๊ย แบบเป็นงานตัวยาวมากนี่พี่ๆ ใส่แบบอุ่นเลยคล้ายๆมินิเดรสใช่ไหมไม่ค่ะ น้องเป็นงานเสื้อแขนยาวตัวยาวนะ คุมก้นเราไปเลยพี่ๆ ไปหากางเกงขายาวเลกกิ้งสีดำใส่แนบเนื้อกับเสื้อแขนยาวสีดำตัวนี้สวยมากๆ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ จะไม่ใส่เป็นเลกกิ้งสีดำก็ได้นะ พี่ๆจะใส่เป็นกางเกงอะไรก็ได้ที่เป็น match กับสีดำอ่ะมันเข้ากันมาก เท่าไหร่คะ อ๋อ อกได้ 44 ค่ะพี่ๆสีเทาเข้มตัวนี้อกได้ 44 งานใหม่มาก แล้วแบบเนื้อผ้าดีสุดๆเลยอะ อกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เป็นสีเทากลาง อกได้ 46 ด้านในไม่ได้บุขนนะคะพี่ๆแต่น้องไม่มีฮูดแต่น้องมีกระเป๋าด้านหน้าให้นะ ไม่อุ่นที่หัวแต่อุ่นที่มือ เอายังไงล่ะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป อก 50 แล้วใช่ไหมคะ เริ่มต้นอก 50 ตัวแรกกันเลยนะ ตัวนี้อกได้ 54 ค่ะ อก 50 หนูมีมาไม่เยอะนะพี่ๆ ถ้าพี่ๆชอบพี่ๆรีบแคปภาพแล้วทักมาได้เลยนะคะ อกได้ 54 ค่ะ ตัวนี้ มาค่ะ ตัวนั้นเป็นไรคะ
ไม่เป็นไร
ตัวนี้อกได้ 50 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 50 ตัวนี้นุ่มมากๆเลยนะพี่ๆ เนื้อสัมผัสผ้าด้านนอกนุ่มมาก แต่ด้านในน้องไม่ได้บุขนให้นะคะ ถ้าชอบพี่ๆก็แคปมาได้เลย อกได้ 50 ค่ะ 40 ต้นๆใส่อกไซส์ใหญ่ 50 60 ก็ใส่กำลังสวยนะพี่ๆ ใส่เป็นทรงแบบ oversize เลยค่ะ ถ้างานสเวตเตอร์แบบนี้เขาใส่ไม่ตายตัวนะคะ เขาใส่เป็นทรงใหญ่กว่าตัวอยู่แล้วค่ะ ถ้าใส่พอดีตัวมันก็จะแน่นเกินไปเนาะพี่ๆ มันก็จะรัดใต้คางใต้คอแล้วตรงนี้หายใจไม่ออกนะคะ หายใจไม่ออกจริงๆนะ ตัวนี้อกได้ 58 ค่ะ อกได้ 58 เลยสีดำงานสกรีนที่อกด้านซ้าย แล้วสกรีนเต็มแผ่นหลังโอ้ยงานตัวนี้สวยนะ นี่ อกได้ 58 นะคะ เอาใจคนไซส์ใหญ่สาวไซส์ใหญ่ค่ะ ตัวนี้อกได้ 52 อุ้ยตัวนี้เป็นสีแบบ จะเรียกสีอะไรอะสีเทา เทาน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมเนาะงานจริงสีมันสวยนะ แต่หนูอธิบายไม่ถูกพี่ๆ เป็นสีเทาอมน้ำตาลน้ำตาลอมเทาประมาณนี้เลย อกได้ 52 ค่ะ ตัวนี้อัปเดตหมดค่ะ ตัวนี้อกได้ 52 ค่ะ เป็นสีครีม อุ้ย เนี่ยบอกแล้วว่าผ้าแบบนี้มันนุ่มมือแล้วมันใส่ดีนะพี่ๆด้านในเป็นขนด้วยนี่ ด้านในน้องบุขนให้ด้วยนะ ไม่ใช่เป็นขนแบบฟูๆขนาดนั้นเนาะเป็นแบบคล้ายๆสำลีด้านใน แต่ว่ามันอุ่นจริงๆนะพี่ๆใส่ผ้าแบบนี้ก็อุ่นนะ อกได้ 52 ค่ะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 52 ค่ะ เป็นงานสเวตเตอร์ ด้านหน้าเป็นงานสกรีน สีชมพูใหญ่ ๆ กับดอกไม้ใหญ่ ๆ เลยนี่ เห็นไหม ผ้าหนักนิดนึงนะพี่ๆท่านไหนที่ชอบผ้าหนาๆหนักๆ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ อกได้ 52 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 52 ค่ะ เป็นสีดำมีลายสกรีนนิดเดียวน้องเป็นงานปักค่ะ น้องเป็นงานปักนะคะ น้องไม่ได้เป็นลายสกรีนนะ ตรงนี้น้องเป็นงานปักนะคะ พี่ๆ อกได้ 52 ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ เนี่ยสีคล้ายๆกันกับตัวเมื่อกี้มาอีกแล้วหนูอธิบายไม่ถูก <laughs> แต่น้องงานจริงสวยอะสีสวยมาก
สีเทา
ตัวนี้อกได้52ค่ะเนี่ยพี่ๆสีแบบนี้เลยค่ะสีตามที่พี่ๆเห็นในคลิปวิดีโอเลยนะสีดูเรียบหรูผู้ดีมากสีกากี คล้ายๆสีกากีค่ะพี่ๆอะอกได้52ค่ะป้ายติดไซส์ L แต่ว่าเป็นงานไซส์ของต่างชาตินะพี่ๆน้องก็จะตัวใหญ่นิดนึง นี่ใหญ่มากเลยแหละไม่นิดนึงหรอกค่ะอกได้52นะนี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้50ค่ะสีขาวตัวนี้อกได้50เป็นสีขาวพื้นเลยนะงานมีฮูดมีกระเป๋าด้านหน้าให้ตัวนี้ผ้าจะบางนิดนึงนะคะตัวนี้ผ้าจะบางนิดนึงนะมีงานสกรีนด้านหน้านะคะตัวนี้เป็นลายสกรีนด้านหน้านะคะไม่รู้ว่ามองเห็นไหม เห็นอยู่นี่อกได้50ค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้50ค่ะเป็นสีดำ เป็นสีดำตัวใหญ่มากคุมก้นเลยใส่แบบเนี่ยเห็นไหม ปกติหนูก็ใส่เสื้ออก38เนอะพี่ๆถ้าใส่แบบอก50มันก็จะคุมก้นหนูประมาณนี้เลยนะ สวยอยู่ใส่แบบนี้ไปเลยอกได้50ค่ะ ซื้อปีนี้ใส่ไปถึง10ปีข้างหน้าได้เลยค่ะหมดหรือยังคะ
นะ
ปิดท้ายที่ตัวนี้นะคะพี่ๆเมื่อกี้ก็ไม่พูดนะคะแบบถามปุ๊บหันไปยิ้มให้ราวผ้าแล้วค่อยหันมาตอบหนูแบบนี้พี่ๆดูสิ ตัวนี้อกได้58ค่ะอุ๊ยสีเขียวตัวนี้สวยแบบ เขาเรียกว่าอะไรแฟชั่นมากๆเลยเนี่ยดูลายผ้าดิ งานผ้าใหม่มากเลยนะตัวนี้หนูจำได้เพราะว่าหนูแกะเองกับมือน้องมีป้ายห้อยมานะคะพี่ๆแต่ไม่สามารถนำมาโชว์ได้เพราะว่าน้องเป็นป้ายที่ติดกับคอเสื้อตรงนี้มาเนาะ เวลาไปซักถ้าเราไม่แกะออกเวลาไปซักมันจะเป็นขุยติดเขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นแหละถือได้
เป็นขุยติดขนผ้าติดผ้านะคะพี่ๆมันต้องแกะออก พี่ๆรับไป พี่ๆเหมือนได้งานมือเป็นงานมือหนึ่งนั่นแหละค่ะเพราะว่าน้องมีป้ายมาตัวนี้อกได้58นะนี่ พูดเยอะพูดนอกเรื่องพี่ๆไม่ต้องสนใจหนูนะคะแค่มารับชมที่หนูพูดให้พี่ๆได้ ชมกันก็พอเอาละค่ะ <laughs> ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวให้พี่ๆได้รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ